เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาทำตัว Blender เหมือนเดิมเนาะตัว Texture นะครับจะอยู่ในบทเรียนหรือเอกสารการสอนอยู่แล้วนะครับ ก็คือลิงก์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์ด้วยเหมือนกันครับผมก็สามารถไปกดดาวน์โหลด Texture ลงมาแบบ zip ไฟล์แล้วก็แตก zip ไฟล์ออกมานะครับ วิธีการของผมคือแตก zip ไฟล์ปุ๊บได้โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนี่ย hand paint texture นะครับผมเนี่ย texture ทั้งหมดนี้นะครับเปิด Blender ขึ้นมาผมแล้วกดทำการ files นะครับเลือก save as นะครับผมตั้งชื่อว่า well นะครับ well อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันเลยเนี่ยโฟลเดอร์เดียวกันเลยเนี่ย save ไว้โฟลเดอร์เดียวกันเลย well นะครับนะงาน 3D กับ texture ควรอยู่ด้วยกันนะครับ จะจัดระเบียบยังไงก็แล้วแต่นะครับ พอดีตัวอย่างนี้ไม่ได้จัดไว้นะครับผมงาน 3D กับ texture อยู่ด้วยกัน เวลาที่จะส่งก็จะได้ส่งไปทั้งโฟลเดอร์เลย จะได้ไม่มีปัญหานะครับผมอ่ะโอเค กลับมาที่ตัวงานของ Blender หมุนนะหมุนเล่นก่อนหนึ่งรอบนะกด A คือเลือกทั้งหมดครับผม กด X delete จบนะครับ delete เสร็จนะแบ่งหน้าจอครับ เลื่อนเมาส์ให้เป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้เลย เลื่อนเมาส์ให้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับเนี่ยเครื่องหมายบวก จนกว่าเมาส์จะเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้เนี่ยตำแหน่งนี้นะครับเลื่อนเป็นเครื่องหมายบวก เลื่อนออกมาแบ่ง 2 หน้าจอครับ ฝั่งนี้เอาไว้แสดงผล ฝั่งนี้เอาไว้ทำงานนะครับผมทำงานนะฮะ Shift A Mesh เลือก Cylinder ครับ พอเลือกปุ๊บนะฮะมันก็จะใหญ่หน่อยนะ กด Add Cylinder นะครับ กดตรงนี้นะครับ ปรับก่อน 32 มันใหญ่ไป กด 8 มันจะเหลือเป็น 8 เห็นไหม8เนี่ย เห็นมุมมองแค่ 8 Cap Fill Type เลือกเป็น Nothing เพื่อให้มันกลวงข้างล่างเนี่ยกลวงข้างใน ไม่ใช่กลวงข้างล่าง กลวงข้างใน ให้มันกลวงอยู่ข้างในนะครับ กลวงข้างในนะครับผม เป็น 8 เลือก Nothing ถ้ามั่นใจแล้วคลิกซ้าย 1 ทีตรงไหนก็ได้หาเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อย กด Z นะครับ เปลี่ยนการแสดงผลเป็น wireframe เวลาทำงานเลือกเป็น wireframe นะครับ กด move to นะครับ เลื่อนขึ้นไปที่สีแดง เพราะสีแดงคือพื้นเนี่ยตำแหน่งพื้นอยู่สีแดงตรงนี้เนี่ยพื้นสีแดง อนุมานว่ามันคือพื้นสีแดงนะครับผมกด shift แล้วก็เมาส์กลางเลื่อนลงมาข้างล่างหรือกดมือก็ได้เนี่ยมือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้ได้นะครับผมโอเค เข้า edit mode ครับ edit mode ตรงนี้นะครับ หรือจะกด tab ก็ได้นะ edit mode เนี่ยตรงนี้ object mode edit mode จะกด tab ก็ได้นะครับ กด tab เนี่ย tab จุดเส้นระนาบเนี่ยจุดอยู่นี่เนี่ยจุดนี่คือจุด vertex นะครับ vertex หรือ vertex นะครับอันนี้เส้น edge ระนาบเรียก face ตัว F นะครับกดจุดก่อนนะครับ คลิกข้างนอกหนึ่งทีเยอะๆ ลากครอบเฉพาะมุมบน เลือก move to ตัวนี้นะครับ ดึงลงมาให้มันเป็นฐาน เอาสักประมาณกี่ช่องดี 3 ช่องแล้วกันเนี่ยซูมเข้าไป 3 ช่องนะครับ กด E หรือ extrude ตัวนี้ก็ได้ extrude นะครับ กด E ก็ได้ E 1ที คลิกซ้าย 1 ทีให้ลูกศรปรากฏขึ้น โดยที่เมาส์ไม่ต้องเคลื่อนปุ๊บ เห็นไหมลูกศรขึ้นละนะครับ ดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดึงขึ้นประมาณ 1 ข้อต่อ เอามาไว้ข้างนอกครับผม ไกลๆนะ เอามาไว้ไกล กด S scale ดึงเข้านะครับ ดึงเข้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ละกด E 1ที ตอนนี้ลูกศรหายคลิกซ้าย1ทีเพื่อให้ลูกศรกลับมาปึ๊บ ดึงขึ้น บ่อน้ำอยู่ประมาณนี้บ่อน้ำประมาณนี้เลยประมาณนี้แล้วกันเตี้ยๆบ่อน้ำเตี้ยๆใช้ลูกมือดึงลงนะครับ กด E 1ทีคลิกซ้าย1ทีดึงขึ้น1ข้อต่อนะครับผมเอามาไว้ใกล้ครับกด S ดึงออกประมาณนี้นี่ กด E 1ทีคลิกซ้าย1ทีดึงขึ้น3ข้อต่อ นี่3ข้อต่อ หมุนดูครับจะเห็นว่ามันคือบ่อน้ำที่สมบูรณ์แบบนะครับผม สมบูรณ์แบบแล้วนะ ประเด็นคือเราจะทำให้ตอนนี้มันสมบูรณ์แบบแต่มันบางมากเลยอยากให้ ข้างบนมันหนาหน่อย กด E 1ทีครับผม คลิกซ้าย1ที ไม่ต้องดึงขึ้นนะไม่ต้องดึงขึ้น กด S ครับแต่ก่อนจะกด S กด 7 ก่อน 7 นะครับกด S ครับ ดึงเข้า หนาแค่ไหนก็เลือกเอาประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะหนาเห็นไหมมันจะหนาละ นะฮะ แล้วก็กด1ครับกด E 1ทีคลิกซ้าย1ทีแล้วดึงลงเลยครับเราจะเห็นว่าเนี่ยบ่อน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะลงมาอย่างนี้ละ อยากได้น้ำปิ่มระดับไหนนะครับผมดึงระดับนั้นนะผมดึงประมาณนี้นะครับผม ดึงประมาณนี้เนาะกด E 1ทีคลิกซ้าย1ที คลิกขวา merge vertex at center ครับผม merge vertex at center E 1ทีคลิกซ้าย1ทีนะ merge vertex at center จบครับมันจะ merge อย่างนี้เลย merge อย่างนี้เลยนะครับผมเหมือนกันนะข้างล่าง อ๋อมันกลวงอยู่นี่เอง เลือกทั้งหมดครับกด E 1ทีคลิกซ้าย1ทีคลิกขวา merge vertex at center ปิดด้านล่างเรียบร้อย นะครับผมอยากจะประหยัดเส้นทำยังไงดูนะกดแบบ face ครับเนี่ยแบบ face face ตรงนี้ face face เลือกพิซซ่าทุกชิ้นครับ กด F ครับกด F F F ที่แปลว่า fire F ปึ๊บเชื่อมเหมือนกันข้างล่าง นะครับเลือกหมดเลย F จึ๊บนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้เสร็จแล้วนะครับผมเราจะมาห่อ texture กัน เปลี่ยนโหมดตรงนี้ฮะ โหมดตรงนี้เนี่ยโหมดตรงนี้ edit type ตอนนี้มันเป็น 3D viewport เนาะ กดที่ไอคอนเลยครับเลือก UV editor เราจะเอาอะไรบางอย่างมาใช้งานกับมันละนี่ UV editor นะ ประเด็นคือ นะครับหนึ่งเลย เนี่ย edit mode นะครับ ไปที่ material ครับอยู่ตรงข้างล่าง material preview อยู่ข้างล่างเนี่ย material preview อยู่ก้อนข้างล่างสุด กดเลือกครับปุ๊บ drop down ตรงนี้หนึ่งทีเลือก material ตั้งชื่อเป็น body double click ตั้งชื่อว่า body นะครับ body เอามาไว้ตรงนี้ครับตำแหน่งที่เราแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับกด1ก่อนแสดงผลตรงนี้กด Z material preview นะครับเพื่อจะได้มัน preview มันเป็นสีขาวไง body เลื่อนลงมาที่ base color ครับกดจุดข้างหน้าจุดข้างหน้าเลือก image texture นะครับ image texture พอเลือกไปแล้วนะครับมันจะเป็นสีดำกด open ครับ ถ้าเราเซฟไฟล์โมเดลไว้ที่โฟลเดอร์เดียวกันกับตัวงานเนาะเนี่ยตัวงานอย่างนี้นะครับเราก็จะได้เนี่ยเห็นไหมบ่อน้ำนะครับผม กดล็อกครับผมกดล็อก เรียบร้อยนะครับล็อก มันจะห่อ texture ได้แย่มากผมบอกเลยมันห่อ texture ได้แย่มากเนี่ย texture อยู่นี่ห่อได้แย่มาก วิธีการเลือกแบบ face นะครับ face นะ จิ้ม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  จิ้ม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  กด shift ค้างไว้อะแล้วก็เลือกทั้งหมดนะดูไหมนะกด shift ค้างไว้จิ้ม กด shift ค้างไว้นะแล้วก็เลือกทั้งหมด กด U ปุ่ม U ที่บนคีย์บอร์ดกด U แล้วก็เลือก unwrap เรียบร้อยห่อเสร็จละเนี่ยห่อเสร็จละ เราสามารถเลื่อนเมาส์มาทำงานฝั่งนี้ครับกด A เลือกทั้งหมดกด G ครับ กด G เพื่อเลื่อนนี้ได้กด S scale ให้มันเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นได้ลองเล่นดูนะฮะตรงนี้ลองเล่นดูผมไม่แน่ใจว่าชอบแบบไหนนะครับผมอ่ะกด3ปุ๊บเลือกเหมือนกัน กด U unwrap Ctrl 3ปุ๊บ3คือด้านข้างอะครับ1คือด้านหน้า นะครับ U unwrap Ctrl 1ด้านหลังนะครับอะไรที่เป็นที่ตรงข้ามกด Ctrl นะครับ1คือด้านหน้ากด Ctrl 1คือด้านหลังเหมือนกัน3คือขวากด Ctrl ขวาคือซ้ายครับผม จะทำให้มันต่อเนื่องกันก็มาทำด้านนี้นะครับกด G แล้วก็เลื่อนเอาให้มันต่อเนื่องกันนะครับแต่ผมคงไม่ทำนะครับเอาประมาณนี้แหละลวกๆครับผมอ่ะกลับไปที่ viewport 3D viewport เหมือนเดิมนะครับ นะฮะตอนนี้ก็โมเดลมาแล้ว ประเด็นตรงนี้มันไม่ใช่น้ำอ่ะทำยังไงดีนะครับผมเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับเลือกแบบ face นะเลือกที่ตรงนี้ฮะเลือกที่ส่วนที่เป็น face ตรงนี้เนี่ย face ที่เป็นน้ำเนี่ย จิ้มเลือกตรงนี้นะครับกดบวกนะวิธีการคือ1กดบวกที่1ปุ๊บมันจะขึ้นปุ่ม new มาตรงนี้กด2 3คือ assign 3 1 2 และ assign 3นะครับถ้าไม่เชื่อดูนะกดบวกปั๊บมันจะขึ้นอย่างนี้กด new นะ ตั้งชื่อว่า water แล้วกด assign ครับ มันจะขาวเลยแล้วเราค่อยมาเปลี่ยน base color ตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเป็นน้ำนะครับหรือจะไปหา texture น้ำมาใส่ก็ได้นะครับผม อ่ะ จะเห็นว่าเนี่ยบ่อน้ำเสร็จแล้ว สีน้ำเงินกด7ครับด้านข้างตรงนี้มันเป็นแหลมแหลมมันผิดปกติเนาะวิธีการกด N นะครับหรือจะกด R ก็ได้ R หรือ N ก็ได้หมุนแกน Z นะครับ เอาง่ายๆประมาณ25มั้ง เฮ้ย20เนี่ยแกน Z ที่20ก็ไม่ได้อีก เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนนะ ศูนย์ก่อนแล้วกันศูนย์ก่อนแล้วหมุนเอาแล้วกันหมุนเอาแล้วกะเอาแล้วกันนะกะด้วยมือ 22.1 22 22นะครับ22กด N ซ่อนนะครับก็คือให้ด้านข้างมันเป็นเส้นตรง เส้นตรงนะครับกด1ก็จะเป็นอย่างนี้ หมุนดูก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมบ่อน้ำแบบนี้โอ้ข้างบนยังไม่ได้ซ่อม ชิปเลือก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 เฉพาะข้างบนกด U unwrap จบเรียบร้อยบ่อน้ำข้างบนเป็นแบบนี้แหละนะครับผม โอเคกด1กด1นะครับ ไปที่ Object Mode ครับ Object Mode กลับมาที่ Object Mode เราจะทำการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาผมกด Shift A เลือก Cube Cube คืออะไรครับ ลูกบาศก์นะครับ ย่อให้มันเล็กไว้ก่อนเลย สเกลย่อให้มันเล็ก ดึงขึ้นนะกด S ย่อให้มันเล็กนะ ดึงขึ้นมันลอยข้างบนนะครับ1นะ กด3ครับปุ๊บ ให้มันเป็น light นะ3ให้มันเป็น light เนี่ย light 3นะครับ เป็น light นะฮะ สเกลประมาณหนึ่งใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ กด Tab Edit เนี่ย Edit Mode นะ Edit Mode เลือกเป็นแบบจุดครับ จุด ดึงเฉพาะข้างล่าง เลือกข้างล่างนะ ดึงลงมา ชิดเลย เหมือนกันครับข้างบน ดึงขึ้น ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันอ่ะประมาณนี้แล้วกัน บ่อน้ำประมาณนี้แล้วกันนะครับ กด E 1ที คลิกซ้าย1ที ดึงขึ้น ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ E 1ที คลิกซ้าย1ที ดึงขึ้น ประมาณนี้ สูงเลยนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ข้อต่อมันจะมี3ข้อต่อ ตรงกลางจะเป็นลูกบาศก์นะครับ ลูกบาศก์นะต่อมาผมด้านขวานะ เลือกเฉพาะด้านซ้าย กด E 1ที คลิกซ้าย1ที ดึงออก ยาวประมาณหนึ่งยาวประมาณหนึ่งนะครับ เหมือนกันฮะด้านขวากด E 1ที คลิกซ้าย1ที ดึงออก ยาวประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนี่เป็นกางเขนครับผม ด้านขวานะนี่คือด้านขวาเนี่ยขวากางเขนจะเป็นกางเขนแบบนี้นะเหมือนหลุมศพเลยเนาะกางเขน เสร็จแล้วครับผม คลิกตัวไหนก็ได้นะครับ ลากเฉพาะฝั่งซ้าย กดชิปค้างไว้ ลากเฉพาะฝั่งขวาแล้วใช้ลูกศรน้ำเงินดึงขึ้นครับ ให้มันเป็นตัว Y แบบนี้นี่เป็นตัว Y แบบนี้นะครับ Y แบบนี้ดึงเสร็จแล้วนะครับผมจิ้มตัวไหนก็ได้ คลิกตัวไหนก็ได้นะครับ คลิกซ้ายตัวไหนก็ได้ ลากเฉพาะฝั่งซ้ายครับผม เอามาไว้ตรงนี้นะครับ กด R เชือกปรากฏขึ้นนะครับผม ถ้าจะทำฝั่งซ้าย เอามาไว้ด้านขวา กด R ดันลงครับผม นี่อย่างนี้เลย มันจะเป็นเส้นตรง เหมือนกันครับ ถ้าทำด้านขวา เอามาไว้ด้านซ้าย กด R ดันลงเช่นเดียวกันนะครับ ดันลงเช่นเดียวกัน ให้มันตรงเหมือนกันนะครับ ให้มันตรงเหมือนกัน นี่ตรงละ ก็ดึงให้มันเทียบเท่ากับตรงนี้นะครับ เหมือนกัน ด้านนี้ก็ดึงให้มันเทียบเท่า จัดระดับ จัดระเบียบมันนิดนึงนะครับผม มันก็จะได้ระดับนี้นะครับ อยากจะให้มันดึงเข้ามาก็ปรับตรงนี้ ไม่ให้มันเกินนี้ หรือจะยังไงก็ได้ แล้วแต่พวกเราว่าจะทำยังไงนะครับ ผมเอาตรงนี้แล้วกัน ผมให้มันไม่เกินตำแหน่งนี้ เหมือนกัน ตรงนี้ผมก็จะดึงกลับมาปึ๊บ ไม่เกินตำแหน่งนี้ครับ ถ้ามันสูงไปก็จะย่อให้มันเตี้ยลง เตี้ยประมาณนี้เตี้ยประมาณนี้นี่คือไม้ครับผมนะฮะเลือกทั้งหมดนะ กด A เอาละกด new เลยครับ new double click wood ครับ ตั้งชื่อว่า wood base color กดจุดข้างหน้าเลือก image texture นะครับผม แล้วก็ใส่ open นะครับผมไปเอาไม้มา ไปเอาลายไม้มาอยู่นี่เนี่ย wood tier wood tier มาละนะครับผม หลักการไม่ต้องทำอะไรมากครับ เราไม่สนใจเนาะ กดเลือกแบบ face เลือกด้านหน้า shift shift กด U unwrap ทำทุกด้าน U unwrap U unwrap นะครับ Shift Shift U unwrap ข้างในด้วย U unwrap U unwrap U unwrap ฝั่งนี้ด้วย เฮ้ย โทษทีตึ๊บตึ๊บ U unwrap อ่ะโอเค กด 3 สวยละ กด 1 นะครับ กด 1 ปกติผมจะสอนการทำ mirror นะครับถ้ากด 1 สอนการทำ mirror ประเด็นคือพวกคุณยังใหม่อยู่ ผมก็จะไม่ทำ mirror นะครับ ผมจะใช้วิธีการคือ duplicate ก่อนนะครับ หลักการไม่มีอะไรมากครับ กด Tab ออกไปที่ Object Mode เลื่อนครับ เลื่อนไปทางนี้ เลื่อนมาชิดฝั่งนี้ครับผม Shift D ปุ๊บ มันจะกลายเป็นสีขาว Shift D คือ Duplicate ครับ คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็ดึงไปทางขวา ก็คือการทำคู่แฝด จริงๆ มันทำ mirror ได้ แต่ว่าผมจะสอนวิธีการทำ Shift D ก่อนนะครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ Shift D คือ Duplicate ปุ๊บ ดึงไปอีกด้านหนึ่งนะครับผม แต่ง Decoration มันหน่อยครับผม ผมจะเลือกวัตถุทั้งหมดนะแล้วดึงมันลอยขึ้น ผมจะให้มันลอยขึ้นนิดนึง ผมจะทำฐานนะครับทำฐานทำยังไง Shift A Made Cylinder ครับ แต่เปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยน Nothing เป็น N-gon ให้มันตันนะให้มันตันนะครับผม8เหมือนเดิมนะครับผม N-gon นะครับผม เสร็จปุ๊บ ขยายครับ กด Tab Edit นั่นแหละ Tab Edit เลือกแบบจุด ลากข้างบนนะผมลงมาพอดีให้มันเป็นพื้นรองตรงนี้ ข้างล่างก็ดึงขึ้นไปข้างบน ให้เป็นชั้น กด S scale ออกให้มันเป็นแบบนี้ นี่นะฐานอย่างนี้ครับผม เป็นฐานประมาณนี้นะ เป็นฐานแบบนี้นะครับ New Bricks Brick ก็คือก้อนอิฐ Base Color เลือกเป็น Image Texture นะครับ เหมือนกัน Image Texture เลือกรูปครับ Brick นะครับ เป็น Brick นะครับ กด Tab Edit เลือกเป็นแบบ Face ครับ เลือกข้างบน กด U unwrap นี่ ข้างล่างกดตัวนี้ U un เอาโทษที ขออภัย U unwrap U unwrap U unwrap จริงๆ มันก็เป็นการห่อแบบลวกๆนะแต่ให้รู้คอนเซปต์ก่อนแล้วกันนะครับ คงไม่ได้แบบไปฝึกกันเองนะฮะ เทคนิคนี้ไปฝึกกันเองถ้าจะให้มันสวยกว่านี้ก็ให้ไปฝึกกันเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ พื้นข้างล่างเป็นแบบนี้ เราจะมาแต่งหมุดนิดนึง แต่งหมุดคืออะไรครับผมดูนะครับ ออกไปที่ Object Mode Shift A Cylinder เหมือนเดิม ใหญ่มากเลยเนี่ย Cylinder ดึงขึ้นข้างบนครับ ย่อมัน ย่อให้มันเล็กประมาณนี้นะครับ กะระยะเอาเอง กด N Rotation Y ผมปรับเป็น 90 นี่เป็นแนวนอนเห็นไหมเป็นแนวนอนละ ดึงมาไว้ตรงนี้ ดึงมาไว้ตรงนี้นะครับ กด N ซ่อนเหมือนเดิม ซ่อน N คือมาปรับจำการหมุนนะเนาะ rotation Y ที่ 90 ก็คือจำค่าได้เลย กด N ซ่อนนะครับ ดึงไว้ตรงนี้ครับ edit tab ปั๊บ เลือกแบบจุด เลือกซ้ายเข้าใกล้จุดกึ่งกลางให้มากที่สุดเนี่ยจุดกึ่งกลางคือตรงนี้เนี่ยไอจุดส้มๆตรงนี้ จุดส้มๆตรงนี้เลือกขวาดึงเข้าใกล้จุดกึ่งกลางให้มากที่สุดให้มันเป็นแบนนะครับแล้วค่อยลากทั้งหมด ดึงไปชิดแผ่นไม้ Material ใช้ก้อนเดียวกันเลยใช้ brick ไปเลยนี่ brick อย่างนี้ไปเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหมก้อนเดียวกันเลย brick นะครับ ถ้า pivot มันอยู่ตรงนี้นะคลิกขวา set origin geometry by origin ปึ๊บ pivot ตรงละชิดอีกทีหนึ่ง นะครับ Shift D ปึ๊บสีขาว ดึง นี่ หมุดมาละ หมุดและฐานครบนะครับ เหลือหลังคาแล้วทีนี้นะครับผมหลังคาทำยังไงดูง่ายๆครับกด3ครับ ฝั่งนี้ก็กด3ก็ได้เนี่ยกด3หรือจะหมุนอย่างนี้ก็ได้นะครับ Shift A Mate Cube ครับสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา สร้างลูกบาศก์สี่เหลี่ยมขึ้นมาเหมือนเริ่มเลยอย่างนี้แหละใหญ่ๆนี่แหละลากขึ้นไปครอบนี้เลยนะครับลากขึ้นไปครอบเลย กด1ขยายครับ ขยายให้มันเป็นเหมือนหลังคาเนี่ยขยายอย่างนี้เลยครึ่งหนึ่งของบ่อน้ำเลยก็ได้เนี่ยขึ้นอย่างนี้ของบ่อน้ำเลยหมุนอย่างนี้เลยนะครับ โอเค กด3ครับฝั่งนี้กด3ให้มันเป็นไอ้แง่งนี้อยู่ตรงนี้ฝั่งนี้นะครับกด3นะให้มันเป็น right นะ เราจะมาแก้ลูกบาศก์กันครับ กด Tab หรือ Edit นะครับเข้า Edit Mode เนี่ยกด Tab Edit Mode นะครับผมหั่นลูกเต๋ากด Ctrl R ครับเพิ่มเส้น มันจะมีเพิ่มอย่างเงี้ยแนวนอนผิดนะฮะต้องเลื่อนเมาส์ไปให้เป็นสีเหลืองเป็นแนวตั้งเนี่ยแนวตั้ง คลิกปุ๊บชึบนะครับไม่ต้องเลื่อนอะไรเลยไม่ต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะเลือกตรงกลางนี้แหละจิ้มซ้ายอีกทีหนึ่งปุ๊บ ใช้ลูกศร move to ครับดึงขึ้นดึงนี้เลย ดึงอย่างนี้ไปเลยเนี่ยดึงอย่างนี้ไปเลยเนี่ยดึงอย่างนี้ไปเลย นะครับดึงประมาณนี้ไปเลยนะครับ พอดึงประมาณนี้เสร็จปุ๊บนะครับซูมเมาส์ออกมาเลือกข้างบนครับผมเลือกเฉพาะ3ตัวข้างบน ดึงลงมาครับฟืบประมาณนี้ กด A เลือกทั้งหมด ดึงขึ้น ฟืบนี่เรียบร้อยนะครับA เลือกทั้งหมดดึงขึ้นหลังคาเสร็จแล้ว กด1ดิประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม3กับ1โอเคประมาณนี้นะครับ ทำการหั่นเส้นครับหั่นเส้นหั่นยังไงดูนะฮะ หมุนนะ Ctrl R ครับหั่นเป็นแนวอย่างนี้เลยนี่หั่นอย่างนี้เลยให้ขึ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็เลื่อนฟืบนะครับสังเกตหน้าจอด้านขวามือนะ เหมือนเดิม Ctrl R หั่นแนวตั้งคลิกซ้ายหนึ่งทีเลื่อนมาทางขวา โอเคมันจะกลายเป็นแบบนี้หั่นแบบนี้นะครับ หั่นแบบนี้ปุ๊บนะฮะเรามีไม้อยู่แล้วนะครับเรามีไม้อยู่แล้ว roof เนี่ยเรามีไม้อยู่แล้ว เราก็จะเลือก wood ไปเลย wood แบบนี้เลยเรามีไม้อยู่แล้วไงนะครับผมแต่กดแท็บปุ๊บ edit นะ edit mode หลังคาใช้ wood ก็จริงแต่เราจะใช้แบบ face ครับเลือกตรงกลางตรงนี้เนี่ย กดบวกกด new double click เป็น roof assign เหมือนกันอีกด้านหนึ่งกดบวก คลิก roof assign นะครับผม เลือก Base Color ครับผมที่ Roof Image Texture Open หลังคาครับ ปรับตัวนี้เป็น UV Editor เหมือนเดิมนะครับ UV Editor เหมือนเดิม หลังคา คลิกเลือกฝั่งนี้ก่อน กด U Unwrap เนี่ยมันจะเรียงผิดนะครับ มาฝั่งนี้เลย เลื่อนเมาส์มาฝั่งนี้กด A กด R ครับ เลื่อนดูดิ ให้หลังคามันไล่ระดับให้มันถูกต้อง โอเค ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ครับ ชึบ ชึบ กด U unwrap กด A มาฝั่งนี้ มาฝั่ง texture กด A หมุนไล่ระดับให้มันถูกต้อง โอเคนะครับผม texture หลังคาเป็นที่เรียบร้อย มันรับแสงมากเกินไปเนาะ roof เนาะ กดที่ roof นะ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ แสงมันคือตรง specular เลื่อนให้มันต่ำๆเลย เป็นเกิดจะเป็นศูนย์เลยนะเลื่อนให้มันเป็นศูนย์เลย มันจะได้ไม่ต้องรับแสงนะครับผม โอเค กลับมาที่ตรงนี้เป็น 3D viewport กด 1 ครับ กด 1 หรือกด 3 ก็ได้อ่ะ3กด 3 นะ Shift A เลือก Camera ครับ Camera Shift A เลือก Camera Camera ครับ ปั๊บนะครับ ฝั่งนี้กด 0 โอ้โห อยู่ตรงนี้เลย กด 7 ฝั่งนี้ Camera อยู่ตรงไหนเนี่ย มันฉายไปทางนี้เนาะ เลื่อนถอยออกมาครับผม ตั้งมุมกล้องดีๆ Camera กด 3 ดึงขึ้นนะครับ กด 1 ดึงออก กล้องจะให้ viewport ของภาพเป็นแบบไหนนะครับผม ให้เลือกที่เมนูนี้ครับ รูปกล้องนะครับ render property ให้เลือกเนี่ยตัวนี้ output property x กับ y 1920 เปลี่ยนเป็น 1080 ครับ เท่ากันจะได้เป็นจัตุรัสสี่เหลี่ยม ดึงออกมาครับผม กด 7 มุมบน หมุนกล้องครับ หักกล้องเลย แล้วเลื่อนตำแหน่งกล้องใหม่นะครับ เลื่อนตำแหน่งกล้องใหม่ให้มัน render ส่วนที่มันควรจะ render นะครับผม กด 1 นะครับผม ปึ๊บ หักหัวลงนิดนึง แล้วก็ยกขึ้น ยากจังนะครับ หักแดงลงนิดหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เอียง อ่ะ โอเคนะครับ ได้ละนะครับผม render ได้ละ กด Z ในหน้าจอตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวา render ครับ มันจะมืด มันจะมืดมากครับผม เห็น world ตรงนี้ไหม world เนี่ย world property ตรงนี้ world property เห็น world ไหม world มันคือกดที่ world ครับ มันคือสีเทาๆเนี่ยเห็นไหมสีเทาๆ ถ้ามืดมันจะมืดลงมาอีกเทาๆนะครับผม ประเด็นคือเราต้องเพิ่มแสงครับ กด Z กด Material Preview ฝั่งนี้คือ render ฝั่งนี้คือการทำ texture ให้เห็นเนาะหรือจะเกิน Z และ solid ก็ได้ Z และ solid ก็ได้ Shift A Light ครับผม Light เลือก Point Light ครับ นี่ Point Light จะถูกสร้างขึ้นตรงนี้ครับผม move แสงขึ้นมา เนี่ยบ่อน้ำจะต้องมีแสงสะท้อนที่บ่อน้ำนะครับ แสงถ้าเราสร้างแสงขึ้นมาครับมันจะมีตำแหน่งนี้ครับ มันจะมีสิ่งนี้ให้เลือก Light นะครับ Light กดเลือกที่ Light ครับ10 วัตต์มันน้อยไปใส่สัก50นี่สว่างมากเอา10ถูกละดีละนะครับ10 วัตต์ดีละ เปลี่ยนแสง10 วัตต์เป็นสัก สีฟ้าๆแล้วกันให้มันมีออกฟ้าๆนะครับผม10 วัตต์ ครับผม Shift A สร้างแสงเพิ่ม point light เหมือนกันทีนี้ดึงขึ้นไปข้างบน ดึงมาข้างหน้านิดหน่อย กำลังวัตต์ใส่เป็นสักประมาณ30หรือ4530หรือ45ก็ได้ Radius อยู่ตรงนี้ครับผมคลิกซ้ายแล้วดึงได้เลยนะคลิกซ้ายดึงได้เลยนะครับผมกำลังวัตต์ประมาณนี้นะครับผมอยากจะได้แสงสีอะไรปรับได้ครับเช่นแสงออกสีออกเหลืองๆนวลๆแสงออกเหลืองนวลนะครับเหลืองนวล นะครับผม Shift D duplicate แสงเลยง่ายดีขี้เกียจนะฮะ วางตรงนี้นะครับวางตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้เป็นออกฟ้าๆหรือม่วงๆหน่อยนะครับฟ้าๆม่วงๆแดงๆหน่อย โอเคนะครับผมจัดแสงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมจัดแสงที่เรียบร้อยแล้วนะผมจะทำการแบบ render นะครับไปที่เมนู render และ render image ครับ รอมัน render image นะครับ ได้ละรูปภาพ image save as save ไว้ที่ไหนครับ save ไว้ที่โฟลเดอร์เดียวกันที่เราทำนี่แหละresult ผมตั้งชื่อว่า result โอ้โทษทีพิมพ์ผิด ไวไปนิดนึงนะครับ result save image as result นะผมปิดครับไปเปิดที่โฟลเดอร์งานของเราอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันกับ texture เนาะผมก็จะเปิดขึ้นมาครับผมอยู่ในดาวน์โหลดเนาะ ในดาวน์โหลดนะครับ ดับเบิลคลิกที่ hand paint texture แล้วก็เนี่ยนี่คือภาพที่เรา render มาจากเจ้า Blender นั่นเองครับผมเนี่ยรูปนี้เลย นะครับรูปนี้เลยผมก็จะย่อลงมาให้มันเล็กๆหน่อยนี่คือภาพที่ผม render มาเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยภาพที่ render เมื่อครู่ครับผมเสร็จแล้วนะครับนี่คือตัวอย่างเลยครับ